สำหรับวันนี้ จะขอพูดถึงเรื่องวิชาสายไฟ พลังไฟฟ้าออกมาจากดวงตา จะมีอาการอย่างไร เรื่องแสงไฟ ที่พุ่งออกมาจากดวงตาในยามค่ำคืน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่ผู้บรรยาย ได้ประสบมากับตัวเอง คืนหนึ่งณคลองพญาบันลือ ฝั่งอนามัยไม้ตา ผมได้มีโอกาสไปอยู่เมื่อ ประมาณปีพศสี่สิบเอ็ด สมัยนั้นยังเป็นท้องนา บ้านเรือนยังน้อย แต่ละหลังห่างไกล มีถนนดินลูกรังกว้างประมาณสามเมตร ยาวเข้าไปในสวน มีหญ้ารกทึบ มีคลองเล็กๆ ขนานไปตามคลอง ผมได้ที่ดินในบริเวณนั้นประมาณหนึ่งไร่ หรือสี่ร้อยตารางวา ที่ดินที่ผมได้อยู่อาศัยนั้น สองร้อยตารางวา ปลูกบ้านชั้นเดียว อีกสองร้อยตารางวา ขุดบ่อเลี้ยงปลา บรรยากาศด้านหน้าบ้านหลังบ้าน ปลูกต้นไม้รกทึบ ปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิด โดยเฉพาะต้นมะม่วง กระถินยักษ์ ขึ้นรอบหน้าบ้านตามธรรมชาติ ผมได้ซื้อเป็ดซื้อไก่มาเลี้ยง ไว้หลายสิบตัว ส่วนในบ่อที่ขุดไว้สองร้อยตารางวา ผมก็เอาปลามาลงห้าร้อยตัว เช่นปลาดุกปลาช่อนปลาแรด ปลาจีนปลาไน เรียกว่าสารพัดปลา บริเวณโดยทั่วไปคล้ายป่า มีต้นไม้ใหญ่หญ้าคาขึ้นรกท่วมหัว แหวกช่องเป็นทาง กลางคืนสมัยนั้นดูน่ากลัว และวังเวง กลางคืนมีเพียงแสงจันทร์ กับตะเกียงน้ำมัน ไม่มีไฟฟ้าใช้ เรียกว่ากลางคืนไม่ว่าจะออกไปทางไหน มีแต่ความมืด ผมเองมีชีวิตประจำวันด้วยการ สร้างเล้าเป็ด เล้าไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลา ไปตามภาษาคนชาวสวน วันหนึ่งผมได้เดินทางไปทางตลาดปากคูด้านนอกถนนใหญ่ ใกล้ประตูปิดเปิดคลองพญาบันลือ ผมเดินหาซื้อของที่จำเป็นสำหรับใช้ในสวน วันนั้นผมบังเอิญเจอครูท่านหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เจอกับท่านนานมาก ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเป็นเด็กวัยรุ่น ครูท่านนี้เคยเข้ามาในหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ ท่านได้สอนวิชาภายใน แต่ตอนนั้นผมยังฟังแล้วไม่เข้าใจ แต่ก็ยังนั่งฟังไปตามภาษาเด็ก หลังจากวันนั้นจนได้มาพบท่านอีกครั้ง ก็ไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี ผมเห็นท่านกำลังยืนซื้อของกินของใช้เช่นกัน ลักษณะของท่านนั้นผมจำได้ดี ท่านเป็นคนที่ตัวผอมสูง ยืนตัวตรง ไม่มีหลังค่อม คือตรงแบบไม้บรรทัด ใบหน้าของท่านจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา และสั่นหน้าไปมา ขวาทีซ้ายที อย่างช้าๆ คล้ายคนเข้าสมาธิอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สามารถจำได้ดี เมื่อเห็นเช่นนั้น ผมก็รีบตรงเข้าไปหาท่านทัน ผมทักทายขึ้นก่อนว่า ครูครับ จำผมได้หรือเปล่าครับ ผมเคยเรียนกับครูมาแล้ว ตอนสมัยผมยังเป็นเด็ก ครูท่านนั้นก็ยิ้มยิ้ม ถามผมกลับว่า เคยเรียนที่ไหนล่ะ ผมก็ตอบท่านไปตามสถานที่อยู่หมู่บ้านถนนสอน ท่านจึงจำได้ว่าเคยมาสอนตามที่ผมกล่าว แต่ท่านคงจำตัวผมไม่ได้หรอก เพราะตอนนั้นผมยังเป็นเด็ก ท่านก็กล่าวอีกว่าดีเลย ตอนนี้ครูก็ยังสอนอยู่มาสิ สองทุ่มเราสอนกันทุกคืน ข้ามคลองไปอีกฟากหนึ่ง กำลังสอนในวิชาภายในแบบชั้นสูงอยู่พอดี ผมรีบตอบครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปเรียนเลยครับ คืนนั้นหลังจาก เตรียมการทั้งหมดในส่วนความรับผิดชอบ ในการดูแลของผม ผมออกเดินทางก่อนสองทุ่มนิดๆ เพราะไม่ไกลนัก แค่ข้ามคลองไปเอง เมื่อผมมาถึงบ้านที่ครูท่านได้บอก ผมเห็นสถานที่สอนเป็นเพียงผ้าใบผืนใหญ่ปูกับพื้นดิน และมีผ้าใบผืนใหญ่อีกผืนกางเป็นหลังคากันแดดกันฝน ตามมุมของผ้าใบเป็นทางเข้าเตี้ยๆคล้ายซุ้มเข้าถ้ำ ภายในกว้างบรรจุคนได้ประมาณสิบกว่าคน ผมเข้าไปก็มีคน นั่งกันเต็มแล้ว ทั้งหญิงทั้งชาย ผมมองเข้าไปข้างใน เต็นท์นี้ติดกับตัวบ้านของครูเลยทีเดียว เรียกว่าถ้าครูลงมาจากบ้านก็เข้าเต็นท์ผ้าใบนี้ได้เลย เห็นครูนั่งอยู่ภายในห้องกำลังเตรียมสอน ในขณะที่ผมเดินเข้ามาในเต็นท์ผ้าใบนี้ ทุกคนมองเห็น ซึ่งครูก็มองเห็นผมเช่นกัน ครูก็ได้แนะนำให้ลูกศิษย์ทุกคนได้รู้จัก และได้เท้าความนิดหน่อย ทุกคน ก็เป็นกันเองดี ถึงเวลาที่จะสอนห้องที่ท่านครูสอนนั้น เป็นประตูเปิดกว้าง มีม่าน ติดอยู่ข้างประตูทั้งสองด้าน เมื่อเวลาสอนจะดึงม่านทั้งสองข้าง ออกมาปิดจนไม่เห็นตัวครู จะได้ยินก็แต่เสียงของครูที่ทำการพูดสอน ตอนแรกผมเองก็แปลกใจว่า ทำไมต้องปิดม่านสอน ด้วยความสงสัยผมจึงถามคนที่นั่งติดกับผมว่า ทำไมครูท่านสอนแบบปิดม่าน คนที่นั่งใกล้ผมก็ตอบว่า เวลาครูสอนท่านจะไม่มองหน้าใคร โดยเฉพาะลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิง และท่านไม่อยากให้ใครเห็นอาการของท่าน เมื่อเวลาสอนผมถามต่อไปว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คนที่นั่งใกล้ผมก็ตอบว่า เวลาท่านสอนท่านจะไม่มีตำรา ท่านจะสอนด้วยญาณ คือรับคำสอนมาจากในจิต ให้พูดให้สอนโดยที่ตัวท่านเอง คือรับคำสอนมาจากในจิต ให้พูดให้สอนโดยที่ตัวท่านเอง ไม่ว่าคำพูดของท่านที่เปลี่ยนไป หรือจากคนแก่กลายเป็นคนหนุ่ม จากคนหนุ่มกลายเป็นคนแก่ เปลี่ยนรูปได้หลายแบบ ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาอาจจะเรียกว่าเข้าทรงมาสอนอะไรทำนองนั้น โดยมีลูกศิษย์เก่าๆหรือศิษย์ผู้พี่หลายท่าน ก็ได้เคยพิสูจน์มาแล้วว่า ท่านไม่ได้สอนด้วยตำรา แต่ท่านสอนด้วยการรับสื่อมาจากข้างในของตัวท่านเอง มีลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ในห้องของท่านเท่านั้นที่ยืนยันได้ว่าท่านไม่ได้สอนด้วยตำรา และผมเองก็ได้เคยเข้าไปอยู่หลังท่านในขณะที่ท่านได้ทำการสอน ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ในขณะที่ท่านสอนจะมีอาการแปลกๆ คล้ายคอยรับสัญญาณอะไรบางอย่าง แล้วจึงนำมาสอน ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกัน นี่แหละจึงเป็นเรื่องที่ว่าทำไมเวลาท่านสอน แล้วจึงปิดม่าน ผมเองเรียนอยู่กับท่านครูท่านนี้เพียงสามเดือนเท่านั้น แต่ในช่วงเวลาเพียงสามเดือนก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมหลายเหตุการณ์ เป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์เหนือจินตนาการเลยทีเดียว ดังเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ คือหนึ่งในขณะที่ผมเอาตำราที่จดไว้ตอนที่ท่านครูได้สอน มาอ่านทวนซ้ำ เวลาในขณะนั้นก็ประมาณสองทุ่มเห็นจะได้ บรรยากาศเงียบสงบวังเวง เสียงจิ้งหรีดป่า เสียงนก เสียงกบเขียด ยังไม่หมดไป เสียงปลาผุดดังจ๋อม มุมที่ผมนั่งอยู่นั้นมืดสลัวสลัวมีเพียงตะเกียงน้ำมันก๊าซและยากันยุง เพราะยุงชุมมาก ผมอ่านไปด้วยความใจจดใจจ่อ เสียงแสงไฟตะเกียงน้ำมันก๊าซเมื่อถูกลมพัดเปลวไฟวูบวาบคล้ายเงาของคนเดินผ่าน แต่สิ่งที่ผมกำลังอ่านอยู่นั้น คล้ายเหมือนต้องมนต์สะกดทำให้ผมไม่สามารถจะละสายตาจากตัวอักษรของหนังสือนั้นได้เลย เหมือนคนเข้าภวังค์แบบลึก ทันใดนั้นเองทุกอย่างก็เงียบสงบลง และเข้าภวังค์ถึงขั้นลึกสุด สายตาที่จ้องที่ตัวอักษรของหนังสือตำรานั้น ฉับพลันผมผมมองเห็นแสงพุ่งออกมาจากดวงตาของผมคล้ายกับไฟฉาย พุ่งตรงไปที่ตัวอักษรนั้นสว่างจ้า ทั้งๆที่ตอนแรก ผมต้องพยายามเพ่งเพื่อจะอ่านตัวอักษรนั้น ทั้งความมืดแสงไฟตะเกียงวับแวบบาง บางครั้งก็มองเห็น บางครั้งก็มองไม่เห็น ต้องใช้สายตาเพ่งมากกว่าปกติในขณะนั้น ได้เกิดมีแสงพุ่งออกมาจากดวงตา ตรงไปที่ตัวอักษร ชนิด ไม่ต้องเพ่งมองอีกต่อไป แสงไฟจากดวงตาส่องไปที่ตัวอักษรเหล่านั้นอย่างชัดเจน เด่นชัด อ่านได้ทุกตัวอักษรในใจผมตอนนั้นเริ่มแปลกใจปนกับความฉงนงงงวย เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีไฟแสงออกมาส่อง ให้ตัวหนังสือชัดอย่างนี้ ทันใดนั้นเองยังไม่พอแค่นี้ จากแสงไฟที่สว่างจ้าสาดไปที่ตัวอักษรของหนังสือนั้น ฉับพลัน ก็ลอยเด่นออกมาจากกระดาษ คือตัวอักษรแยกออกจากกระดาษลอยขึ้นมาประชิดกับดวงตาของผม ในขณะนั้นใจหนึ่งก็คิดว่า ดีเหมือนกันไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องกังวลว่าจะมองไม่เห็นเหมือนตอนแรก แต่ในขณะนี้ทั้งแสงไฟที่ออกมาจากดวงตาของผม แถวตัวอักษรก็ลอยเด่น ออกมาจากกระดาษที่จดบันทึก ถ้าจะให้เปรียบเสมือนแว่นขยาย อย่างไม่มีผิดเพี้ยนเลยมันขยายขึ้นมาต่อหน้าต่อตา ในชั่วขณะนั้นมีความคิดขึ้นมาว่า ไม่ได้การแล้วมันมันแปลกมาก เกิดอะไรขึ้นกับตัวผมนี่ มันเป็นไปได้อย่างไรณขณะนั้นความคิดต่างๆนานาก็ผุดขึ้นมา แต่เหมือนทำให้จิตของผมตกลงไปอีกซึ่งไม่น่าจะเป็นการ ดีที่คิดอย่างนี้ และก็เป็นจริงดังใจผมเริ่มแน่นหน้าอก เริ่มหายใจไม่ออกมือที่ถือตำรานั้นถูกวางลงอย่างรวดเร็วด้วยความตกใจ ผมจะเป็นอะไรไปหรือเปล่านี่มันแน่นจุกที่หน้าอก คล้ายจะหมดสติ ใจผมได้แต่นึกถึงครู ทำไมผมอ่านตำราของครูแล้วผมจึงเป็นแบบนี้ หลังจากทนแน่นหน้าอกอยู่สักพัก อาการแน่นหน้าอกก็ค่อยๆหายไป แสงที่พุ่งออกมาจากดวงตานั้นก็หายไป คืนนั้นผมรีบเข้านอน ไปกับความสงสัยว่ามันอะไร มันเกิดอะไรกับผม รุ่งเช้าผมต้องรีบเดินทางไปพบท่านครู เล่าเหตุการณ์ให้ท่านฟังทั้งหมดท่านบอกว่า เอ็งได้วิชาสายไฟไปแล้วแต่เอ็งใช้ไม่เป็น ดีนะไม่ช็อกตายไปเสียก่อน แล้วท่านก็หัวเราะสุดท้ายท่านก็พูดว่าท่านพูดเล่นไม่ตายหรอก มันเป็นอย่างนั้นแหละ วิชาสายไฟนี้เขาเรียนกันไว้สำหรับเข้าป่า ไม่มีไฟฉายป้องกันผีป่าสัตว์จะมาทำร้ายเรา วิชานี้ ถ้าเรียนมาดีแล้วจะไม่กลัวไม่ตกใจ ถ้าตกใจถ้ากลัว แล้วคิดไปต่างๆนานา ก็จะมีอาการแบบนี้แหละ คือแน่นหน้าอกหายใจติดขัด ปล่อยไปสักพักก็จะหายไปเอง ท่านครูบอก ค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆก็จะรู้วิธีทำ วิธีใช้ไม่ต้องรีบร้อน อย่างผมนี่เรียกว่าลัดขั้นตอนถึงได้เป็นแบบนี้วิชาสายไฟนี้ เมื่อมีแล้วอย่าได้ใช้ทั่วไป ใช้ได้เฉพาะตอนเกิดเหตุคับขันจริงๆเช่นเข้าป่า เจอสิงสาราสัตว์ เจอผีป่า ไม่ว่าจะเดินในป่าตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน ถ้าเราเพ่งมองสัตว์ด้วยตาไฟนี้เพราะถ้ามองตรงๆด้วยตาไฟสัตว์อาจจะตายได้ จะเป็นบาปกรรมไปอีก คนโบราณมองนกบนต้นไม้ นกร่วงตกลงมาตายเลยทีเดียว และในเวลากลางคืนเดือนมืดจะมองอะไรไม่เห็นเลย ก็จะใช้วิชาสายไฟนี้ ใช้มองเวลาเดินป่าจะเห็นเหมือนดังกลางวัน เช่นเดียวกันถ้าหากเดินป่าแล้วเจอผีป่า ก็อย่ามองแบบตรงๆ ให้มองเฉียงๆ หรือมองเพียงหางตาก็พอ ถ้ามองตรงๆ ผีป่านั้นอาจจะตายได้เลยทีเดียว วิชาสายไฟนี้ไม่ใช่จะออกมาทางที่ดวงตาอย่างเดียว ออกมาได้ทั้งหมดตามแขนตามขา หากพลังไฟฟ้าในตัวมาก เอามือไปลูบก้อนหินก็จะเกิดสะเก็ดไฟแป๊บๆเลยทีเดียว เวลามันขึ้นให้ลอง เอามือมาถูที่กางเกงตอนกลางคืน ดูจะเกิดสะเก็ดไฟ ตัวผมเองเคยเหยียบหลอดไฟนีออนด้วยเท้าเปล่าในขณะที่กำลังปีนซ่อมแซม ผนังเหนือหน้าต่าง ก้าวเท้าพรวดเหยียบพลาด ไฟสองหลอดระเบิดแตกด้วยเท้าเปล่า แต่ก็ไม่เป็นอะไร และจับสายไฟที่ถูกปอกชนวนแล้ว จับทั้งสองเส้นโดยไม่รู้ว่า ปลายอีกด้านหนึ่ง เป็นปลั๊กตัวผู้ถูกเสียบไว้ที่เตาเสียบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ คือผมตั้งใจจะเก็บสายไฟเก่า แต่พอดึงมาจนสุดก็เห็นว่าปลั๊กยังเสียบไฟอยู่ ผมเองแทบช็อกอ้าว แล้วทำไมไฟไม่ดูด หรือดูดแต่ไม่รู้สึก และยังมีอีกหลายเหตุการณ์จนมารดาสั่งเด็ดขาดเลยว่าไม่ให้ผมจับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดในบ้าน แล้วจะทยอยเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปแล้ว ก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ